Do you wanna know? <laughs> well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. And follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love. นอทุกรถรถเกี่ยวหย่าไปตรงนูง้นนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนป่าย,ยานกอย่างเยอะเลยนกมากินในนี่เนาะกินหนอนกินอะไรนะพอเกี่ยวหยาแล้วนกจะมาทุกคนกินมแมลงเนาะ คนดูดอก ấy, สีเหลืองเืองอย่งเยอะเลยทุกคนมีดอกหยาตากะเตนดาด้วยวนี่ทุกคนดอกหยาตากระเตนนี่ไม่นน่ใจว่าใช่ไหมเนาะใช่ไหมใช่อยู่เหมือนดอกสน,นเลยทุกคนอันนี้ น,นีไม่รู้ต้นอะไรีดอกสีม่วงๆทุกคนดอกไม้ป่าทุกคนดอกอะไร ยายมองเนาะทุกคนดูเธอเนี่ยดอกเป็นเหมือนดอกสนุเลยใช่เป็นดอกยาตากระแตนแหละทุกคนเนี่ยอันนี้เด้อดอกยาตากระแตน,นใช่อยู่ทุกคนดอกยาตากระแตนเนาะ เหมือนดอกสนุนเลยเนาะจ้าอุต่ะทุกคนทุกคนด,ด,ดูดอกอยาตากระแตน มากเลยทุกคนแต่ก็มีดอกไม้อย่างอื่นสีเหลืองปคนดาเด่นทุกคนย้ายมองตรงนี้มันเป็นละอองละอองยาฟิวอยู่ใต้ลม จะเดินไปดูดอกไม้ทุกคนพาไปดูดอกไม้ป่าอยู่ตรงนี้นทุกคนดูจ้ะเนี่ยดอกไอ้นี่อันนี้เริ่มแก่แล้วนี่มันมีเม็ดนะเนี่ยเมล็ดมัน,มนทุกคนมันเมล็ดมันอยู่ข้างใน มีเม็ดแล้วนี่ดูสีนี่สีนี่ก็สวยนะทุกคนเนาะสีชมพูอ่อนๆเนานะชมพูแล้วก็มีสีม่วงผสมสำรับแล้วก็ว่ามันเป็นดอกไม้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาว่ามันเป็นวัชพืชเห็นลุงบอกว่าเขาจะทำลายเนาะเพราะว่ามันขยายพันธุ์เร็วมากเลยทุกคน นั่งอยู่ตรงป่าดอกไม้ตรงนี้ดีเพราะมันอยู่เหนือลมทุกคนตอนแรกไปนั่งอยู่ตรงนู้นอยู่ใต้ลมเวลาลุ้งเกี่ยวยาแล้วละอองอยามันปิว้วใส่ตาทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้ดีเนาะแถมอยู่นั่งอยู่กลางดอกไม้ทุกคน ทุกคนกลับบ้านลุมเกี่ยวอยาเเร็นแล้วทุกคนไปจ้าทุกคนกลับบ้านกลับบ้าน Day, my beginning will be as bright as the sun. Come, once you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much luck to Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now. i'm smiling holding on to your time, i guess our hearts can lie, and it feels so bright it's like a love has gotten to me go and follow your heart doesn't matter how far i can see it now it's deep in your eyes no way to define what we feel inside baby baby now I know baby baby, gotta go there is so much love to give